มาช่วยตี๋จัดของกันเลยนะครับ แบงค์สิบบาทนะครับเพื่อนๆไม่ผ่านใช้จริงๆเลยนะครับไม่ผ่านใช้จริงๆเลยนะครับใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยพับเลยนะครับใบละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆใบละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับตี๋นะครับใส่ซองให้เพื่อนๆก่อนนะครับไม่ผ่านใช้ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใหม่ๆนะครับใบละสามสิบห้าบาทครับ หนึ่งใบครับ สองใบครับ แล้วก็ใบที่สามครับ ไม่ผ่านใช้เลยนะครับไม่ผ่านการพับไม่ผ่าน การใช้เลยครับใบละสามสิบห้าบาทจริงๆครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ รายการที่หนึ่งเสร็จนะครับ ใบที่สองก็คือเจ็ดสิบบาทนะครับไม่ผ่านใช้นะครับใบละร้อยเดียวนะครับใบละร้อยเดียวนะครับต่อไปนะครับแบงค์ร้อยสยามรัฐนะครับ แบงค์ร้อยสยามรัฐนะครับ สองร้อยบาทรอเก้านะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญละห้าสิบบาทครับเพื่อนๆเหรียญละห้าสิบบาทครับสองเหรียญครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาทนะครับห้าบาทห้าเหรียญนะครับพญาครุฑเฉียงนะครับติดขายนะครับเหรียญละสามสิบบาทครับเพื่อนๆโอเคครับห้าเหรียญนะครับสุดท้ายนะครับแบงค์ยี่สิบบาทครับผ่านใช้กลางๆนะครับ แบงค์ละสี่สิบบาทครับ โอเคครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับขอบคุณคุณวรเศรษฐีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ